รู้กันต่อครับการสอนล่า แสน
The Alphabet Thailand ครับ
รอบนี้ดูเลยใครอยู่ใครไปรอบตัดเชือก
เหนื่อยหน่อยสำหรับทีมขอไข่นะครับเพราะว่าตอนนี้มีคะแนนเพียงแค่4คะแนนกอไก่ไปถึง10คะแนนแล้วนะครับ
ก็ต้องมาวัดกันที่เกมนี้เชิญเลยดีกว่าคุณนัทครับ
เชิญครับทั้งสองที
กอไก่ขอไข่
ม เอาละครับมาถึงรอบนี้นะฮะข้อละ3คะแนนแล้วนะครับขอไข่คุณจะนิ่งแบบเดิมไม่ได้นะเพราะตอนนี้คุณตามอยู่6คะแนนนะครับเอาหน่อยนะฮะ
ครับผม เอาครับ
กอไก่ครับ
ครับ
สบายสบายเลยเพราะว่ามี10คะแนน
วัดกันดูจากข้อนี้
ผมขอคำใบ้คุณอาร์ตครับ
และนี่คือคำใบ้ของคุณนะครับ สี
เป็นคำว่าอะไรได้บ้าง ผมขอคำปริศนาครับ สั้นมากนะอักษรมาครับ แล้วว่าคะแนนนี้ต้องเป็นของเรา3คะแนนนี้เป็นของเรา เอากดแล้ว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 
กอไก่กดแล้วครับตอบว่า
เพื่อนสนิทครับ
ก่อนที่เราจะเป็นสามีภรรยา เราเคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนไหมครับ
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อครับ
โอ้
เอาละมาดูข้อนี้ครับว่า3คะแนนจะเป็นของคุณหรือเปล่านะครับกอไก่นะครับ เพื่อนสนิทเป็นคำตอบที่
เอ๊ะวันนี้เป็นไรวะโอ้ขอไข่นี่ไม่เคยเข้าสู่รอบล่าแสนนานแล้วนะ
ตัวพิธีกรไม่เท่าไหร่ตัวแขกโอ้ย
แก๊งเดียวกัน
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
นะครับ
ข้อต่อไปตั้งสติให้ดีนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยขอไข่ตามอยู่หลายคะแนนนะครับคำต่อไป3คะแนนนะครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือคำใบ้ของคุณครับ ไม่เงย
ตั้งใจนะฮะ3คะแนนนี้ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ โอ้กอไก่กดอีกแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวนะฮะหอหีบตัวเดียวกดเลย
คิดว่ารู้นะครับคิดว่ารู้
คำใบ้คือไม่เงยคำตอบคือ
ก้มหน้าก้มตาครับ
มันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตเราเหมือนเราทำงานอย่างเงี้ยเหรอเราทำงานหน้าคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเวลา เอ้ยซักผ้าสิครับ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 
อ๋อ
มาก้มหน้าก้มตาทำไป
ก้มหน้าก้มตาตามไป
ไม่มีปากเสียงใด
ไม่มี
อ๋ออยู่บ้านนี่เราเป็นทาส
เราเกรงใจเขาครับ
เกรงใจเขา
เขาดูแลลูกแล้วเลย
แล้วเวลาแบบ สามีทำอะไรให้แบบถูกใจเงี้ยภรรยามีของรางวัลให้ไหมครับ
ตอบไปดีนะฮะ
ไม่ค่อยก็บอกดีแล้วดีแล้ว
ไม่ค่อย เอาดีแล้วดีแล้วอะไรเงี้ย
เชื่อเมียเจริญทุกคน
มีรูปหัวไหมฮะตอนนี้บอกว่าดีแล้วดีแแล้ว เอาละมาดูคำตอบของคุณอ้นและคุณปูเป้สำหรับทีมกอไก่นะครับตอบมาว่าก้มหน้าก้มตาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
แหม ออกทีวีก็ทำเป็นงึกงึกงึกงะ
อยู่บ้านก็เป็น
คุณขวัญครับ หอมคุณเบียร์โชว์ได้ไหมฮะ ให้กำลังใจหน่อยสร้างกำลังใจให้เขาหน่อย ถ้าข้อนี้ยังไม่ตอบอีก ผมจะหอมคุณ
งั้นตอบเลย
ตอบนะต้องตอบนะครับโอเค
ตอบ
แต่ยังมีโอกาสไล่ทันครับเพราะว่าตอนนี้ข้อละ5คะแนนครับ โอเคพร้อมนะฮะกอไก่ขอไข่นี่คือคำใบ้ของคุณครับ ตอนเช้า
คำที่5คะแนนนะครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ตอนเช้าครับ เอาแล้วมันต้องอย่างนี้ คุณเบียร์กดแล้วนะครับตอบว่า
ขนมปังทาเนยครับ
เป็นอาหารเช้าที่ภรรยาทำให้ก่อนไปทำงาน
นานมาแล้ว
โอ้จำไม่ได้แล้ว
เพราะ5 เดือนแล้วเขาท้องครับ
จะเป็น5คะแนนแรกหรือเปล่าได้ไปก็ยังเป็น9คะแนนอยู่ลองดูนะขนมปังทาเนยเป็นคำตอบที่
วิธีที่ได้ผลนะวิธีที่ได้ผลวิธีที่ได้ผล รอบนี้ถ้าคุณเบียร์ตอบผิดอีกผมจะจูบปากคุณเบียร์
โอเคโอเค
ถ้าคุณได้
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
เราได้แน่นอนนะ
โอเค
เอาละครับตอนนี้นะฮะกอไก่นำอยู่16-9คะแนนนะครับ แต่ขอไข่ยังมีโอกาสอยู่เพราะว่าข้อนี้ก็ยังอยู่ที่5คะแนนนะครับ คำใบ้ของคุณคือ ซิ่ง
ผมขอคำปริศนาครับ พร้อมนะฮะอักษรมาครับ
ซิ่งครับ
ซิ่ง
คุณเบียร์คุณขวัญได้ไหมครับ กดแล้ว เอาละครับ
ผมถามคำหนึ่งเลยก่อนตอบกลัวโดนจูบหรือว่าอะไรครับ
เขารู้ความสามารถเขามี
ชอบความกดดันครับ
อ๋อ ชอบกดดันนะครับ
งั้นกดดันเลยครับตอบเวลาจะหมดแล้วครับ
รถเมล์สาย8ครับ
ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ไม่ชอบหน้าคุณเบียร์เลยอะ รถเมล์สาย8ครับ
มั่นใจไงมั่นใจแล้ว
ผมบอกเลยว่าถ้าอยากให้ลูกคลอดง่ายๆนะครับก็พาขึ้นนะครับผมจังหวะที่เขาผ่านแถวดินแดงนะฮะแล้วเลี้ยวเข้าอนุสาวรีย์นะฮะจังหวะตีโค้งในอนุสาวรีย์นี่จับให้มั่นเลยนะฮะ
ครับผม
จับไม่ดีเนี่ยลูกจากท้องออกมานอนข้างนอกเลยนะฮะ
พี่สาย8ครับคนที่พูดชื่อเจมส์นะครับพี่
เป็นแฟนคลับครับผม บางกะปิแฮปปี้แลนด์โอ้สุดยอดครับผม ตอบแล้วนะครับว่ารถเมล์สาย8เป็นคำตอบที่
ข้อนี้ผมจะกดดันคุณเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ
ครับผม
เราจะจุบกันถ้าคุณตอบข้อนี้ไม่ได้นะครับ
โอเคครับ
ทั้งสองทีมมือวางไว้ข้างปุ่มครับ พร้อมนะครับ5คะแนนนี้จะเป็นของกอไก่หรือขอไข่คำใบ้ของคุณคือ ตัดขาด
คำนี้สำคัญนะครับ ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ตัดขาดนะครับ กดอีกแล้วครับมาอีกแล้วคุณเบียร์กดแล้วตอบว่า
ไม่ทัน ตอบมาได้เสร็จกอไก่นะ
กวาดน้ำคว่ำขันครับกวาดน้ำคว่ำขัน
กรวดน้ำคว่ำขัน
ครับ
มีความสัมพันธ์กันยังไงครับคำนี้
น่าจะเป็นคำสุภาษิตมากกว่าครับสุภาษิตเดิมครับที่แบบว่า เหมือนกรวดน้ำไปเลยคว่ำขันไม่ต้องมายุ่งกันแล้วครับ
ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวไม่ต้องมาข้องเกี่ยวกันอีกกรวดน้ำให้เลยพอเลย
หมายถึงพี่กับผมครับ เราเล่นครับเราเล่นเราเล่นพี่ครับ
มาน้อยแล้วมาหนักด้วย
ตอบแล้วว่ากรวดน้ำคว่ำขัน5คะแนนนี้สำคัญเลยนะครับและเป็นคำตอบที่
คงเป็นเพราะแรงกดดันจากคุณอาร์ตแน่ๆเลยครับ จึงทำให้ทีมขอตอบถูกกันติดๆถึง 3 ข้อ มาแรงจริง ๆ ครับทำให้ตอนนี้ทั้งสองทีมจึงมีโอกาสเท่าๆกันแล้วล่ะครับ ที่จะได้เข้าสู่รอบล่าแสน เพราะว่าทั้งสองทีมต้องการอีกเพียง 2 ข้อเท่านั้นเพื่อปิดเกม ใครจะอยู่ใครจะไปมาลุ้นกันต่อเลยครับ
เอ้ย เอ้ยอยู่เปล่าโอ้บ้านนี้เงียบเลย
เงียบมาก
เมื่อกี้ตอนประมูลโอ้แรงมากพอตัดเชือกนี่เงียบเลยได้ยินเสียงนิดเดียวอะ
โอเคถ้างั้นข้อนี้ผมจะไม่กดดันคุณเบียร์ เพราะว่าคุณน่าจะมาแล้วผมปล่อยฟรีข้อนี้
ครับ ครับผม
น่าจะได้แน่นอน
ครับ
ตอนนี้นะคะแนนของขอไข่นำเป็นครั้งแรกเลยนะ
ครับผม
19 ต่อ 16 นะฮะแต่ว่าทั้งสองทีมยังเหลืออีกคนละ2คำ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือคำใบ้ของคุณครับ ทรมาน
สำคัญมากนะครับคำนี้ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ กดแล้วครับกอไก่กดแล้ว
ปวดแสบปวดร้อน
อะไรนะคะ
ปวดแสบปวดร้อน
ปวดแสบปวดร้อน เวลามันเป็นมันทรมาน
ทรมานอยู่แล้วล่ะปวดแสบปวดร้อน
ปวดแสบปวดร้อน
ตอบถูกข้อนี้รับ5คะแนนนะครับ ถ้าตอบผิดขอไข่คุณมีสิทธิ์ตอบนะฮะโดยมีอักษรเพิ่มด้วยนะครับ
ครับ
ปวดแสบปวดร้อนเป็นคำตอบที่
เอาแล้วไงทีมกอไม่ยอมแพ้ครับขอเอาคืนบ้างแล้วในข้อนี้ถึงตรงนี้ทีมกอต้องการอีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นเพื่อปิดเกมในขณะที่ทีมขอนั้นต้องการอีก2ข้อเพื่อเข้าสู่รอบล่าแสนซึ่งข้อต่อไปนี้ทีมกอจะปิดเกมได้สำเร็จหรือไม่ต้องไปลุ้นกันครับ
เอาละสถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับกอไก่ครับคุณต้องการอีกแค่คำเดียวเข้าสู่รอบล่าแสนก่อนเลยขอไข่ครับคุณยังเหลือตั้ง2คำนะฮะเพราะตอนนี้คะแนนของเรานะครับ21 ต่อ 19นะครับ
ครับผม
คุณเบียร์ครับ
ครับ
ปล่อยไม่ได้เลยนะครับ ปล่อยไม่ได้เลยนะฮะ
ครับ ชิลเกินครับ
เขาจะเข้ารอบแล้วนะครับ
ครับ
ข้อนี้คุณต้องได้นะครับ
ได้ครับ
เหมือนเดิมผมจะจุ๊บคุณนะคุณไม่ได้นะฮะ
ข้อนี้คุณก็ต้องได้ครับถ้าคุณอ้นทำไม่ได้คุณปูเป้จะตบคุณนะครับ เงิน100,000 บาทเพื่อเป็นทุนการศึกษาของลูกคุณอยู่ในมือของคุณแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าแล้วคว้ามาให้ได้นะฮะ
ทำไม่ได้นะทำไม่ได้ เราทำไม่ได้นะ
เรามีหน้าที่ขัดขวางเขาครับ หน้าที่ของเรามีแค่นั้น
ครับ
ทำมันให้ได้
โอ้บิวอะไรบิวอะไร
มันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
โอเค
จะเบาได้ยังไงล่ะ
โอเคโอเค คำนี้มีความหมายของทั้งสองทีมนะฮะ
ทีมหนึ่งเพื่อปิดเกมทีมหนึ่งเพื่อยื้อชีวิตนะครับคำใบ้ของคุณคือ ชั้นหนึ่ง
กอไก่เพื่อปิดเกมขอไข่เพื่ออยู่ในเกมและผมขอคำปริศนาครับ ข้อนี้จะตัดสินหรือเปล่าอักษรมาครับ
คุณเบียร์ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งเรียบร้อย
ที่ทีมขอกดตอบนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะแรงกดดันจากคุณอาร์ตหรือเป็นเพราะว่าเขารู้คำตอบจริงๆกันแน่ซึ่งคำตอบนี้จะยื้อชีวิตพวกเขาให้อยู่ในเกมต่อไปได้หรือไม่ไปฟังกันครับ
คุณเบียร์กดก่อนนะครับขอไข่กดก่อนตอบว่า
ป้องกันภัยอุบัติเหตุครับ ป้องกันภัยอุบัติเหตุครับ
ดูดีๆ
ยืนยันคำตอบว่าป้องกันภัย อุบัติเหตุถ้าตอบถูก5คะแนนนี้จะเป็นของคุณคุณจะอยู่ในเกมนะครับแต่ถ้าเกิดคุณตอบผิด โอกาสจะเป็นของทีมกอไก่ได้ตอบโดยมีอักษรเพิ่มนะฮะ ป้องกันภัยอุบัติเหตุเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
เอาแล้วไงครับทีมขอตอบพลาดไปอย่างน่าเสียดายซึ่งตอนนี้เปิดโอกาสให้ทีมกอได้ตอบบ้างพร้อมกับจะได้ตัวอักษรเพิ่มอีกด้วยทีมกอจะคว้าโอกาสสำคัญนี้ได้หรือไม่ไปฟังกันครับ
กอไก่ครับตอนนี้โอกาสมาที่คุณนะครับคุณมีอักษรเพิ่ม เชิญครับ คำตอบของกอไก่ตอบถูกเข้าสู่รอบล่าแสน คำตอบคือ
ประกันภัยอุบัติเหตุครับ
คำตอบนี้มีความหมายมากนะครับถ้าใช่อย่างที่คุณพูดเข้าสู่รอบล่าแสนทันที
ตอบถูกข้อนี้เข้าสู่รอบล่าแสนนะครับ ประกันภัยอุบัติเหตุจะพากอไก่เข้าสู่รอบล่าแสนได้หรือเปล่าเป็นคำตอบที่ เอาละครับตอนนี้แน่นอนว่ากอไก่เข้าสู่รอบล่าแสนนะครับ
ขอไข่รีบไปนิดนึงก็เลยต่อบผิดนะครับแต่ว่าไอ้ตอบผิดไม่เท่าไหร่แต่ที่สัญญากันไว้คืออะไรคุณอาร์ต
ใช
คุณอาร์ตเคยลั่นวาจาไว้หน้ากล้องหน้าไฟและหน้าทีมงานและหน้าประชาชนกว่า70 ล้านคนว่าถ้าคุณเบียร์ตอบข้อนี้ไม่ได้คุณอาร์ตจะจูบปากคุณเบียร์นะครับ
ก็เห็นทำทุกข้อได้ทุกข้อ มาป้องกันภัยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพังไปหมดเลยเนี่ย ต้องขอนี้
เอาจริงเหรอพี่อาร์ต
ระดับช่องวัน31เล่นจริงจูบจริง